อ่ะสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนมาพบมาพอกับซ่องบุนส่งอีกเนาะคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้เขาจะพามาพบมาพอกันอีกเขาจะพามาเยี่ยมพ่อเฒ่าเดือนคือเก่าเนาะพี่น้องโอ้หลังจากพบพ่อเพิ่นเมื่อนั่นแล้วก็เมื่อนอนก็นอนก็บ่อยากหลับพี่น้องเอ้ยคิดนำเพิ่นเอาเหมาะเอาเหมาะอยู่แต่อีต้นเพิ่นเพราะว่าเฒ่าตาบอดเนาะเมียเพิ่นก็เฒ่าผัวก็เฒ่าอยู่กันสองคนนี่นะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเดือนเอ้ยสบายดี
สวัสดี
โอ้สิมี เอฟ ซี เฮานะเพิ่นจะมาซอยเฮ็ดตารางค่ะ
เออสาธุ
ดีใจบ่พ่อเฒ่า
ดีใจแล้ว
ทางเจอยู่กับเฮียทรายเพิ่นก็จะมาซอยเจ้า
อ่าสาธุ
แล้วก็เจสมจิตกับทานทานเนี่ยก็เฮ้ยผัวทานฤทธิ์สมพรเพิ่นทางครอบครัวเพิ่นอยู่สหรัฐเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้ฝากมาแล้วห้าแสนกีบเพราะว่าน้ำจิตน้ำใจเพิ่นได้มาซอยทางเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ซอยพ่อเฒ่าเดือนนี่ล่ะโอ้ยแม่เฒ่าก้อนเอ้ยนี่ผู้เฒ่าสิลงหอคันไดลงได้บ่คันไดค่ะ
ได้อยู่
หลังคากับหัวเนาะพี่น้องหลังจากเฮามาเห็นแล้วหลังจากมาเยี่ยมเพิ่นมื้อนั้นแล้วก็โอ้ใจอีต้นเพิ่นได้เอาลองลงมึงดูแม่เฒ่าลงได้บ่คันไดน่ะเจ็ดขั้นพี่น้องความสูงมือจะให้เบิ่งโอ้ขึ้นไปเนาะพี่น้องและเฒ่าสองคนนี่สองเฒ่านี่คู่ชีวิตกันเนาะคู่แท้นี่แหละหักแท้มีอยู่จริงพี่น้องเอ้ยถึงจะลำบากแต่น้อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังหักกันเพราะเพิ่นตาบอดเพิ่นก็บ่ได้เคยปาเคยถิ่มได้เพิ่นว่าอยู่นำกันมานี่หลายปีแล้วแต่พอเฒ่านี่ตาบอดมานี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออน่าว่าพี่แหละ
ตอนนี้ผัวกับเมียนี่ก็คนละคนก็เหยียบร้อยอายุเพิ่นนี่เพิ่นก็จะบืนลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นทั้งเฮาน่ะมาเยี่ยมมื้อนั้นก็ได้มาเยี่ยมกับเจรอนแล้วก็เจ้เครื่องเพิ่นนี่แหละและเมื่อแล้วก็โอ้ยนอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ยพอมาเห็นสภาพหรือว่าเห็นความจริงแล้วแหละผู้เฒ่าขึ้นบันไดนี่เด้อเพิ่นลงเด้อเพิ่นขึ้นเพื่อสิขึ้นได้เพื่อสิลงได้ก็บ่ของง่ายพี่น้องเอ้ยบ่จักฮุบศีลบ่จักหยังโอ้โอ้เพิ่นก็เก่งเติบเนาะ
ได้หา
และทางเฮาน่ะก็เห็นมาเห็นหลังจากมาเห็นแล้วแล้วก็ไปชวน เอฟ ซี นำกันนี่หรือว่าหมู่คู่นี่แหละและออกความคิดว่าอยากออกมาปูปูตารางนะให้เพิ่น
ยาว
ปูตารางให้เพิ่นเพราะว่าสองเฒ่านี่พอได้ออกมาตากแดดหรือว่าตากลมแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเรือนครัวให้เพิ่นอยู่ทางลุ่มนี้จากหลังจากสิขึ้นเทิงก็ลงมาทางลุ่มลุ่มนี้ซะเพราะว่าเพื่อบ่ให้ความลำบากเนาะพี่น้องเนี่ยเฒ่าแฮงนั่งได้บ่เตียงน่ะแม่เฒ่า
หัวครอบได้เด้อบริ
เออ เพิ่นก็นั่งพอได้ออกมานั่งตากแดดจังซี่เลยพี่น้องเนาะ เพื่อนเพิ่นกำลังบ่กับบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง แล้วให้เจ้เครื่องให้ไล่ไล่มูลค่าหรือว่าหมู่คู่ผู้ใดที่มีน้ำจิตน้ำใจอยากออกซอยหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใดเนาะอยากออกซอย ก็ติดต่อมาทางเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางเฮากับบ่ห่างบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะรถประจำก็มีคือรถซาเล้งนี่แหละคือรถอีห้างคู่ใจนี่แหละพี่น้องแต่ว่าอยากให้ผู้เฮาเฮาก็อยากแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ ซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง คนเฮาน่ะซอยกันได้ก็ตอนนี้ล่ะพี่น้องซอยกันผู้เล็กผู้น้อย ผู้เฒ่าเพิ่นก็จะได้อยู่ดี เพิ่นย่างออกมานี่ก็นั่งเตียงนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็คิดว่าสิซื้อปูนนะมาเทพื้นให้เพิ่นเนาะแล้วก็สิมาแอ้ม แล้วก็เอาสร้างเนาะคือเจ๊เครือเพิ่นก็มาจดรายละเอียดเพิ่น แล้วเรียบร้อยเนาะแล้วเราก็จะไปไล่มูลค่าว่ามันน่าจะเท่าใด แล้วก็ข้อเหือข้อแห้งนำหมู่คู่บ่จุคุทุกคนนี่แหละคนละห้าคนละสิบเนาะพี่น้องมาซอยกัน เพิ่นก็บ่เรียกร้องดอกพี่น้องแต่เพิ่นเห็นอันเฮายื่นขนมให้เพิ่นก้อนหนึ่งเพิ่นก็ดีใจแล้วล่ะผู้เฒ่าแต่ว่าอันนี้ก็ความคิดของซุมเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะอยากซอยเพิ่น
แห้งบ่ไปก็
แม่เฒ่าก้อนเพิ่นก็หนาวแฮงเนาะพี่น้อง สิได้ตารางดีใจบ่แม่เฒ่า
ดีใจได้
เย็นแห้ง
บ่ได้ยินดอก
ฮะ
บ่
เราเว้าแห้ง
บ่แม่เฒ่าก้อนสิได้ตารางดีใจบ่ เอฟ ซี เพิ่น
ดีใจอยู่ ข้าวสู
เออ เอฟ ซี เพิ่นสิมาซอยเจ้าได้นี่
เออ
ดีใจแฮงยิ้มจนบ่หุบเนาะนี่เบิ่งเฒ่าแฮงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
ได้ยินเสียงปากลูกหลานก็ไม่แห้ง
เพิ่นก็แข็งแฮงอยู่เด้
ๆยานะ
อันนี้พ่อเฒ่าตาบอดคือเฮาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
ชาวเดือน
พ่อเฒ่าเดือนเพิ่นก็ไผมีน้ำจิตน้ำใจอยากซอยเพิ่นก็
เด้อเขาจะเอาเสือให้เจ้าเขาไม่ได้ถือหยังมา
เชิญเนาะพี่น้องเนาะ ฮะโตสิเอาหยังให้เรา
เสือในกระโต้นี่แหละ
เออโธ่
มันอุ่นได้เสือแลน
โอ้โอ้เออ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 
เขาได้นุ่งเสือซ้อนกันสองตัวแกะโซ่แล้ว
ขอขอบมุกขอบใจ ทางเจ้เครื่องให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ให้ห่างให้มีกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
ให้เราโดนแล้ว
เออ
อันนี้ก็โอ้ยชวนเพิ่นมานำแล้วเพิ่นลงมามาแล้วเห็นแล้วแล้วก็
เบิ่งแล้วคือสีหนาวแหงเนาะ
หลังจากเห็นแล้วมื้อนั้นแล้วก็มาเห็นมื้อนี้เอออากาศมันหนาว
ห่มให้เด้อ
เอานุ่งเอาโลดไปเท่า
ห่มให้เลยห่มให้เลย
ห่มให้ห่ม
นุ่งเอา
ถอด
ให้เลย
โลดนี่
ทอดเสื้อค่าคิงให้โอ้ย
ห่มให้เลย
ขอขอบมกขอบใจน้ำเจ้เครื่องหลาย
ห่มให้อย่าให้บาปให้เวรเด้อ
อุ่นอย่าหาบาปให้เว้นเด้อ
เออ
ๆเออ
ใจเหือใจหานี่มันจะอุ่นนี่
เออ
ห่มให้เออ
อุ่นได้เสือแลน
เอออุ่นแล้ว
เออเสื้ออุ่นๆเจ้เครื่องเพิ่นก็เห็นมา
เสือกันลูกหลาน
ก็บ่ได้เตรียมเนาะ
เพื่อนก็ได้
ลูกหลานห่มให้แล้วสิได้เห็นไปสังเราบ่เห็นฮอดหู
มันบอกให้อยู่แถวนั้น
หุ่งก็บ่อยากเห็นแล้วขึ้นไปนี่ก็ความสูงพี่น้อง
มันทางใหญ่เสือเสือคนตุ้ยเนาะ
คันไดนี่ หลายขั้นประตูเฮือนเพิ่น
ใหญ่ก็ยาไล่แล้วอุ้มมาโลดมันจะอุ่น
เอออุ่นเสืออันนี้ฮะ
อืม
อุ่นใส่เอา
เสียเล่นถ้ามันอุ่นได้
อุ่นฮะแหละเสือ
อันนี้บ่หนาวแหละเออเจ้าอยากเอาใส่ตีนเจ้าก็ใส่โลด
อุ่นบ่ นี่ใส่เบิดละพ่อโลดละใส่
โอ้ ย อันนี้ก็ก็บ่ขอบใจทางเจ้เครืองเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไผมีน้ำจิตน้ำใจอยาก
โอ้
เอออยากสร้างบุญสร้างกุศลก็อยากซอยเหลือ
อยากให้ยืนคือ
อ่าถูกโอ้ยบ่ยืนไปได้
คนเฒ่า
แม่เฒ่าบ่ยืน
ก็ได้ดอกเฮา
อืม
จังไดก็ได้ดอกเนี่ย
เฮาบ่
คำยืนก็ไอ้แข็งแรงคือเจ้ากับใครดอกแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
ญาติบ่มีผู้เบิ่ง
เจ้ากับทางเฮาก็บ่ได้ขอหยังหลายเนาะคิดว่าอยากให้เพิ่นได้
นับอันนั้นเฒ่าหลายก็ได้ได้สิแม่ ลูกเต้าเขาก็เมื่อยได้ตี
อยู่แบบสบายขึ้นแหน่น้อยหนึ่งบั้นปลายชีวิตเนาะพี่น้อง
แล้วเขาว่าปล่อยให้ตายได้ตี
อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยซอยกันนำจิตนำใจสุขุสุคน ขอขอบมกขอบใจอย่าลืมเด้อพี่น้อง
เสียแล้วยังชอบสามตัว
ฝากอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมติดตามทางช่องบุญส่งรักสามสิบหาเฮาพอได้มีเรี่ยวมีแรงมีสปอนเซอร์ได้ไปหาซอยเหลือคน
เพ่งมีดน้ำมันมาปาดน้องโม่ถือเด็กหน่อยกินได้ไหม